สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่านี่คือการยึดอำนาจ ท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้ว ผมได้ทิ้งท้ายไว้ที่มาตรา สามสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่หลายคนเข้าใจว่านั่นเป็นการนิรโทษกรรมให้แก่คณะรัฐประหารและพวกจนหมดสิ้นแล้ว ซึ่งผมได้ตบท้ายไว้ด้วยคำพูดสั้นๆว่าไม่ใช่ ทำไมถึงไม่ใช่คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ว่ากันตามลำดับเหตุการณ์แล้วเราต้องไม่ลืมว่าคณะปฏิรูปการปกครองได้ประกาศชัดเจนว่าพวกตนได้ทำการยึดอำนาจการปกครองล้มล้างรัฐธรรมนูญล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการแห่งรัฐธรรมนูญ อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าความผิดสำเร็จแล้ว และความผิดที่ว่านั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้ว ทีนี้ก็มาถึงบทนิรโทษกรรมตามมาตรา สามสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเข้าใจกันว่าเป็นการลบล้างความผิดทั้งหลายทั้งหมดที่เกิดขึ้นและเกี่ยวเนื่องกับการรัฐประหารไปแล้วนั้น ก็ต้องมาดูว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับ มาตรา สามสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้น ประกาศใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังจากวันกระทำความผิดถึง สิบสอง วัน ทีนี้ก็ต้องมาถามต่อว่าแล้วมาตรา สามสิบเจ็ด ที่ว่านั้นมีผลให้มีการนิรโทษกรรมย้อนหลังได้หรือไม่ นักกฎหมายหรือนักวิชาการหรือใครก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็คงจะประสานเสียงกันรับรองว่าได้ แต่สำหรับผมแล้ว ผมเห็นว่าย้อนหลังไม่ได้ เหตุที่ผมบอกว่าย้อนหลังไม่ได้ก็เพราะความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม อันเป็นความผิดสำเร็จแล้วนั้นมันยังอยู่ไม่ได้หายไปไหน ทำไมถึงยังอยู่ เหตุที่ยังอยู่ก็เพราะไม่เคยมีการตรากฎหมายออกมาลบล้างความผิดดังกล่าวเลยแม้แต่ฉบับเดียว จะอ้างว่ามาตรา สามสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เป็นกฎหมายไง และก็เป็นกฎหมายที่ลบล้างความผิดคือนิรโทษกรรมไปแล้ว พูดอย่างนั้นแสดงว่าไม่รู้เรื่อง เพราะโดยหลักแล้วการที่จะลบล้างความผิดหรือนิรโทษกรรมให้แก่ผู้ใดที่กระทำความผิดตามกฎหมายได้ ต้องตราเป็นกฎหมายเพื่อลบล้างความผิดหรือจะเรียกว่านิรโทษกรรมก็แล้วแต่ ความผิดทั้งหลายทั้งหมดจึงจะหายไป แต่เท่าที่ทราบสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ลงนามแต่งตั้งโดยหัวหน้าคณะรัฐประหารคือพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน ไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วความผิดมันจะหายไปได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้แหละผมจึงได้บอกว่ามาตรา สามสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไม่สามารถไปลบล้างความผิดของคณะรัฐประหารและพวกที่ได้กระทำมาตลอดเวลา สิบสอง วันก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวจะประกาศใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดต่อเนื่อง จากการออกประกาศคณะปฏิรูปการปกครองจำนวน สามสิบ กว่าฉบับในช่วงระยะเวลา สิบสอง วัน ที่ยึดอำนาจการปกครองไว้ ซึ่งสองฉบับในประกาศคณะปฏิรูปการปกครองดังกล่าวได้แก่ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งกรรมการบริหารและหัวหน้าพรรคการเมืองที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีกำหนด ห้า ปีเป็นการย้อนหลัง และประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ สามสิบ ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคทส.เพื่อจัดการกับรัฐบาลที่ถูกโค่นล้มโดยการรัฐประหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยเฉพาะ ซึ่งตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ สามสิบ นี้เอง ที่นอกจากจะตั้งบุคคลที่เคยประกาศตัวเป็นปฏิปักษ์กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นส่วนใหญ่แล้ว ยังได้ให้อำนาจแบบไร้เทียมทานกล่าวคือให้มีอำนาจทั้งอำนาจของคณะกรรมการปปช.อำนาจของคณะกรรมการปปง.และอำนาจของอธิบดีกรมสรรพากร และด้วยประ, ประกาศตั้งคทส.ฉบับนั้นเอง จึงนำมาซึ่งหลายคดีที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรถูกผลักให้ตกเป็นจำเลยต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจนถูกศาลพิพากษาให้จำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาโทษฐานไปเซ็นยินยอมให้ภรรยาซื้อที่ดินรัชดาซึ่งประมูลได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมาย และภายหลังศาลแพ่งก็ได้ตัดสินในที่สุดว่าไม่มีการซื้อขายที่ดินรัชดาแปลงที่เป็นคดีดังกล่าวเมื่อไม่มีการซื้อขายกันการเซ็นยินยอมให้ภรรยาไปซื้อที่ดินก็ย่อมไม่มีผลใดๆ เห็นไหมล่ะครับว่าที่ผมบอกว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเลย ตรงกันข้ามคณะรัฐประหารที่มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้านั่นต่างหากที่ทำผิดกฎหมายและผิดมาตลอดจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ยังผิดอยู่เพราะยังไม่เคยมีการตรากฎหมายออกมานิรโทษกรรมให้ ส่วนที่ว่ามาตรา สามสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า และมาตรา สามร้อยเก้า ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะสามารถคุ้มครองมิให้บุคคลเหล่านั้นต้องรับผิดรับโทษใดๆเลยได้หรือไม่ หรือว่าอาจจะต้องถูกศาลพิพากษาให้จำคุกคนละ ยี่สิบ ปี เหมือนที่ประเทศตุรกี ผมขอยกยอดไปว่ากันในตอนต่อไปครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่านี่คือการยึดอำนาจก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ